เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอน้องจ๊ะจ๋าที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ถนนเสรีไทยซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพ วันนี้ก็จะพามาอัปเดตSTOCKนะคะของกระบะที่เพชรยนต์นะคะ ว่า ตอนนี้มีรุ่นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็มีตัวเลือกอะไรบ้างนะคะ ที่จะให้ลูกค้าได้เข้ามาดูเนาะจ๊ะจ๋าจะพาไปดูแบบ รวมๆนะคะ ทั้งหมดเลยว่ามีราคาเท่าไหร่เกียร์อะไรนะคะแล้วก็ ผ่อนเท่าไหร่ เดี๋ยวจ๋าพาไปดู แต่ว่าถ้า FC คนไหนอยากได้เห็นรีวิวแบบรายคัน อยากเห็นรีวิวแบบเจาะลึกนะคะ กดเข้าไปหน้าช่องน้องจ๊ะจ๋านะคะ แล้วก็กดตรงคำว่าวิดีโอกดเข้าไปดูได้เลย เลือกชมได้เลยนะคะ ถ้าสนใจคันไหนก็โทรมาสอบถามได้ว่าคันนี้ติดจองหรือยังนะคะ เพราะว่ารถของเรานะคะ มาไวไปไวแล้วเซลล์ขายค่อนข้างเยอะ แล้วขายออนไลน์นะคะ ทั่วประเทศเลย วันนี้นะคะน้องจ๊ะจ๋าก็จะมาเริ่มจากตัวกระบะ Toyota Revo นะคะตัว 2.4 Entry นะคะ มาพร้อมเกียร์แมนนวลเป็นตัวแคปนะคะ ราคาดีด้วยนะคะ ราคาไม่ถึง 400,000 บาท คันนี้นะคะ ราคาไม่ถึง 400,000 บาท ได้ปี 2021 นะคะ ตัวนี้นะคะปี 2021 นะคะ ราคาเพียง 389,000 บาทเท่านั้นนะคะ ยังไม่ติดจองค่ะ คันนี้รายละเอียดตัวรถคือสวยมากนะคะจ๊ะจ๋าบอกเลยรถผ่านการใช้งานมาแค่ 3 ปี ไมล์ 55,000 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ได้สีขาวนะคะ ขาวมุกด้วยนะ FC ล้อแม็กได้อลลอยแล้วเรียบร้อยนะ ถ้าฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณสัก 7,600 บาทนะคะ ฟรีดาวน์ลูกค้ารายได้อยู่ที่ประมาณสัก 15,000 16,000 เนี่ย เช่าซื้อคนเดียวได้สบายเลยนะคะ แล้วตัวรถที่เพชรยนต์เนี่ยเหมือนที่จ๋าแจ้ง เราจะคัดรถนะคะ คัดเกรดคัดสรรให้ทุกคันเลย ลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะ จะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้เปลี่ยนเล่ม ตัวนี้นะคะเขาจะเรียกว่าโฉมหน้าหมูป่านะคะ ลูกค้าป้ายแดงอยู่ที่ 659,000 บาท หายไปแล้วเกือบ 50% นี่คือความคุ้มค่าที่ลูกค้าจะได้รถคุณภาพที่เพชรยนต์นะคะ ตัวรถสวยๆนะคะ คันนี้ภายในไม่ช้ำนะคะ ไมล์ 55,000นะ สวยมากแล้วก็ภายในเนี่ยตัวที่เขาให้มาเนี่ยฟังก์ชันก็ไม่ได้ให้อะไรมาเยอะ เพราะว่าตัว NT เป็นตัวเริ่มต้น แต่ให้ลูกค้าดูสภาพดูความสวยนะคะรถที่จะเอาไปใช้งานหรือเอาไปทำมาหากินต่อยอดธุรกิจนะคะ ตอบโจทย์นะคะกับการใช้งานลูกค้าหรือไม่นะคะ และคุ้มค่าหรือเปล่าเนาะ เพราะว่ามันก็แค่ 50,000นะน้องก็จ๋าว่าเอาไปใช้งานต่อยาวๆเนี่ยสบายใจได้เลยนะคะ ผ่อนก็ถูกแล้วก็ออกง่ายด้วยนะ ราคาจัดก็ไม่ถึง 400,000 ลูกค้ารายได้ 15,000 16,000ทักทายน้องก็จ๋ามาได้เลยมีเครดิตได้ยิ่งดีนะคะ มีเครดิตยิ่งกู้ง่ายนะคะ ตอนนี้ ก็ สภาพตัวรถเดิมๆเหมือนกันเลยนะคะ สังเกตได้เลยนะคันนี้ 389,000 บาทนะคะ เอาไปทำมาหากินต่อยอดได้เลยสำหรับพ่อค้าแม่ขายนะคะ อยากได้กระบะสวยๆนะคะ คุณภาพดีเกรด A นะคะ นึกถึงเพชรยนต์ได้เลยนะคะ รถทุกคันพร้อมใช้งานแล้วนะคะ ลูกค้าจัดไฟแนนซ์หรือว่าจะซื้อสดก็คือพร้อมขับออกได้เลย ตรงนี้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปเสียตังค์ทำอะไรเพิ่มเติม รถคัดเกรดให้อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวห้องเครื่องเนี่ยน้องกระจ๋ายังจะไม่ได้เปิดให้ดูเนาะเพราะว่าวันนี้มาอัปเดตSTOCK แต่ถ้าลูกค้าอยากให้น้องกระจ๋ารีวิวคันไหนเป็นพิเศษก็แคปทะเบียนแล้วก็ทัก inbox นะคะ เบอร์น้องกระจ๋า add ไลน์ได้ก็โทรมาพูดคุยกันได้นะคะ ปรึกษาน้องกระจ๋าได้ไม่ต้องเกรงใจเนาะ แล้วก็คันต่อมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัว Rocco หลุดจองมาแล้ว4รอบ หลุดจองมาแล้ว4รอบนะคะ รอเจ้าของนะคะ รอเจ้าของที่หลุดจองไม่อะไรนะคะ ลูกค้าอาชีพเขาไม่ชัดเจนนะคะก็เลยซื้อไม่ได้ แต่ตอนนี้ก็หลุดจองแล้วนะคะ โสดแล้วเป็นที่เรียบร้อย ตัวนี้นะคะไมล์90,000นะคะ เป็น 2.4 นะคะ ตัว Rocco นะคะ เป็นตัว Rocco ปี 2019 ไมล์96,000 กิโลเมตรนะคะ ได้ชุดแต่งรอบคันนะคะ เป็นชุดแต่งของแท้ Rocco เลยนะคะ ที่ไหนไม่มีเพชรยนต์ยังมีให้ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ ราคาอยู่ที่ คันนี้ราคาอยู่ที่ 659,000 บาท ฟรีดาวน์ได้เหมือนกันนะคะ ก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 12,000 บาท ได้ออปชั่นเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็ชุดแต่งตัวล้อชุดล้อนะคะ คิ้วซุ้มล้อ กระจกสีดำพับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ ที่เปิดสีดำตัดกับตัวสีรถนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ นี่นะคะ หลังคาสีดำเช่นกันนะคะ รายละเอียดตัวรถนะคะ ตัวนี้ได้เกียร์และแอร์ออโต้เกียร์ออโต้แล้วก็กล้องถอยเรียบร้อยนะคะ สภาพสวย ไมล์90,000เสียงปิดประตูไม่ตกนะคะ สภาพรถที่น้องจ๋าให้ดูคือไม่ช้ำนะคะ ถ้าสนใจแล้วก็ชอบแบบว่าครบเซตเลยชุดแต่งครบไม่ต้องไปทำอ่ะ แล้วก็ได้ความเท่ความเข้มนะ ติดต่อน้องจ๋าเข้ามาค่ะคันนี้เนาะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 12,000เหมือนที่น้องจ๋าแจ้งเลย มาดูตัวรถนะคะได้ แล้วก็บริษัทเนี่ยเปิดทำการทุกวันนะคะ บริษัทเปิดทำการทุกวันนะคะ รถโครงสร้างสวยๆแบบนี้นะคะ รีบติดต่อน้องจ้าจ๋าเข้ามานะคะ ตัว Rocco ก็มีนะคะ มีหลายรุ่นหลายรุ่นนะคะ แถวหลังนี่เพียบเลย แล้วก็อีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้ก็เป็นตัว G นะคะ เป็น 4 ประตูออโต้เหมือนกัน เป็น 2.4 ตัว G นะคะ ตัว G เนี่ยออปชั่นเขาก็จะให้แอร์หลัง กล้องหน้า โอ้ย แอร์หลัง กล้องถอย ไฟโปรเจคเตอร์ ตัว Rocco เนี่ย พัดลมแอร์หลังก็มีให้แล้วเหมือนกันนะคะ ส่วนคันนี้เป็นตัว G ราคา 579,000 บาทนะคะ ได้ปี 2018 ไมล์130,000 กิโลนะคะ ตัวรถสวยนะคะ ตรงนี้ก็ได้เกียร์ออโต้4ประตูยกสูงนะคะ ถ้าใครอยากได้เป็นหลังคาแคลรี่บอยก็มี คันนี้ราคา 579,000 บาท ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 11,000 บาท ฟรีดาวน์นะคะ หรือว่าเพิ่มค่างวดอีก 1,000 ไปเอารีโวก็ได้นะ แล้วแต่คุณลูกค้าชอบเลยนะคะ คนชอบไม่เหมือนกันนะคะ ราคาต่างกัน 80,000 ประมาณ 89,000นะคะ เกือบ 90,000 ตรงนี้นะคะ สภาพสวยๆเลย นะคะนี่กระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้าสภาพตัวรถเป็นเบาะหนังนะตัว G ได้พวงมาลัย multifunction ได้ <coughs> แอร์ออโต้นะคะกล้องถอยมีให้แล้วนะคะแตกต่างกันกับ Rocco ก็ชุดแต่งแล้วก็ ตัวภายนอกภายในนะคะ อันนี้มันเป็นตัว G นะคะลูกค้าราคา579ไมล์130,000นี่นะคะมีให้เลือกเยอะนะคะกระบะหรือว่าจะเอาอีกหนึ่งคันนะคะตัว G เหมือนกันนะสีขาว สภาพเดิมมากนะคะ โอ้คันนี้ติดจองแล้วนะคะลูกค้า คันนี้ติดจองแล้วราคา 559,000 แต่คันนี้เป็นตัว 2.4 นะคะตัว E+ เป็นตัว E+ นะคะตัว E+ เนี่ยก็จะต่างกับตัว G คือ ไฟโปรเจคเตอร์เหมือนกันแต่ตัว E+ เนี่ยจะไม่ได้ แอร์หลังนะคะจะไม่ได้แอร์หลัง นะตรงนี้แต่เขาติดจองไปแล้วเนาะหรือว่าจะเอาสีแดงนะคะกระบะตัวสีแดงก็เป็นตัว Revo ปี 2016 นะคะหน้าจิ้งเหลนหน้าแบนนะใครชอบคันสีแดงก็มาจับมาจองกันได้นะคะเป็นราคา 479,000 บาทนะคะลดเดี๋ยวจ๊ะจ๋าหาส่วนลดให้คันนี้นะคะเดี๋ยวจ๊ะจ๋าลดให้ 20,000 เหลือ 459,000 บาทนะคะสำหรับตัวสีแดงเกียร์ manual 4ประตูรถบ้านไมล์ 90,000 นะคะรถบ้านไมล์ 90,000 มีเล่มพร้อมครบนะคะคันนี้สีแดงด้วยนะคะถ้าใครแบบว่าไม่อยากผ่อนแพงแต่อยากได้4ประตูเกียร์ manual สีแดงนะน้องก็จ๋าแนะนำคันนี้เลยนะคะ หรือว่าอีกหนึ่งคันนะคะแบรนด์อีซู แบรนด์อีซูนะคะ แบรนด์อีซูคันนี้ ตัวนี้จะเป็นตัว L นะ 1.9 โอ้ขออภัยค่ะ 1.9 ตัว Z นะคะราคา 479 เท่านั้นเองนะคะลูกค้า 479 เท่านั้นเองนะคะลงแม็กใส่แม็กให้เรียบร้อย นะคะราคาแค่ 479,000 บาทเอาตัวรถสวยๆไปไว้ใช้งานได้เลยนะคะ FC นะ ใครชอบอีซูนะคะหรือว่าอยากซื้อสดเดี๋ยวก็คุ้มได้4ประตูใช้งานราคาไม่ถึง 500,000 นะคะไม่แค่แสนเดียว นะไม่แค่120,000ได้แบรนด์อีซูไปใช้งานนะคะช่วงล่างแข็งนะคะตัวถังแข็งสุดยอดทน นะคะตัว D-Max นะสีขาวมุก479 ปี 2018 ไหม ขออภัยค่ะปี 2016 ตัว D-Max เนี่ยราคามันจะแพงกว่าของ Revo อยู่แล้วนะคะตามตลาดเลย หรือว่าจะเอาตัวพร้อมหลังคาแคลรี่บอยนะคะเป็นตัว G ก็ราคา 559 ได้ปี 19 แต่ไม่170,000คันนี้นะคะพร้อมหลังคาแคลรี่บอยนะคะ ตัว G นะคะปี 2019 ราคา 559,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณสัก 11,000 ไม่ถึงนะประมาณ 10,000 กับอีกหลักร้อย สภาพภายในเนี่ยตัว G เขาจะได้เบาะปรับไฟฟ้านะจ๊ะจ๋าลืมแจ้งนะคะแล้วก็พวงมาลัยสภาพสดสภาพสวย นะคะลูกค้าวันนี้เอามาให้ชมหลายๆคันเลย ตัวเลือกหลายคัน ลูกค้าจะได้เห็นว่ามีตอนนี้มีรุ่นอะไรบ้างที่น้องจ๋ามีแล้วก็ได้อัปเดตให้ดูน้องจ๋ามีรีวิวลงดูทุกวันนะคะกดติดตามไว้ได้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดรถเข้ามาใหม่ๆหรือว่าอยากได้สเปคตรงที่น้องกระจ๋าไม่มีก็ลองมาพูดคุยสอบถามก่อนว่าน้องกระจ๋าหาให้ได้ไหมนะคะเราก็มาค่ะแล้วก็อีกหนึ่งคันนะคะก็จะเป็นในส่วนของตัว 2.4 ตัว E Plus นะคะ ได้ไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แต่จะเป็นยังเป็นโฉมปี 2010 ตัวนี้เป็นปี 2017 นะคะ แต่ได้หน้าจิ้งเหลนเนาะ ถ้าเป็นปี 2018 ขึ้นไปเนี่ย ก็จะเป็นหน้าสี่เหลี่ยมคางหมู คันนี้แค่ 499,000 บาทนะคะ เกียร์ออโต้นะคะท่านผู้ชมนะคะ เกียร์ออโต้นะ คันนี้เดี๋ยวน้องจ๋าจะเอามารีวิวให้ดูตัว E Plus เนี่ย จะได้เป็นพวงมาลัย multifunction กล้องถอย แต่ว่าตัวเบาะจะได้เบาะผ้าแล้วก็เป็นสี น้ำตาลนะคะ เป็นสี standard โรงงานนะคะ ตัวรถสวยๆ วันนี้ มาดูคันสีขาวตัว G อีกหนึ่งคันนะคะ ตัวนี้ก็มีหลังคาแคลรี่บอยให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้มาในปี 2019 นะคะ ราคา 599 นะ รู้สึกว่าไมล์คันนี้จะน้อยเหมือนกันนะ คันนี้มาอยู่ที่ 130,000 กิโลนะคะ 599 นะคะ 2.4 ตัว G Prerunner เกียร์ออโต้นะคะ สภาพสวยเหมือนกันนะคะ พร้อมหลังคาแคลรี่บอยนะคะ ถ้าสนใจก็แคปทะเบียนสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ น้องก็จะก็พามาอัปเดตคร่าวๆนะคะ ตอนนี้ว่าตอน นะคะว่าตอนนี้STOCK ของกระบะของเราเนี่ยมีให้เลือกกี่คัน มีกี่ตัวกันบ้างที่ลูกค้าน่าสนใจ แล้วก็ราคาสามารถจับต้องได้ แต่ขอย้ำนะคะว่ารับประกันรถทุกคันเนี่ยเราคัดเกรด warranty นะคะ บริษัทเพชรยนต์ขายรถเกรด A เท่านั้นนะคะลูกค้า เพราะฉะนั้นเราจะแข่งขันกันคุณภาพเราจะไม่ได้ dump ราคากับที่อื่นเนาะอันนี้คือแจ้งลูกค้าไว้นะคะสำหรับ FC น้องก็จ๋า เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่ดูคลิปน้องกันจัดจนจบคลิปนะคะถ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารการอัปเดตรถเข้ามาใหม่แน่นอน เพราะว่าถ้ามีเข้ามาปุ๊บนะคะ ต่อให้ชงหรือยังไม่ชงหรือล้างยังไม่ล้างน้องจ๋ารีวิวให้ดูแน่นอนนะคะ ไม่พลาดข่าวสารแน่นอนก่อนใครสำหรับวันนี้จ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ